ในช่วงปี 2568 ถึง 2570 มีการคาดการณ์ถึงวิกฤตและความท้าทายหลายด้านที่อาจส่งผลกระทบต่อประเทศไทย ดังนี้ 1. วิกฤตสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศยังคงเป็นปัญหาที่ทวีความรุนแรงขึ้น คาดว่าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจนำไปสู่ภัยธรรมชาติต่างๆ เช่นน้ำท่วม ภัยแล้ง และพายุที่รุนแรงขึ้น 2. วิกฤตเศรษฐกิจ แม้ว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2568 คาดว่าจะเติบโตประมาณ 2.9%แต่ยังมีความเสี่ยงจากปัจจัยภายในและภายนอกประเทศ เช่นความตึงเครียดทางการค้าความขัดแย้งระหว่างประเทศ และภาระหนี้สินภาคครัวเรือนที่ยังอยู่ในระดับสูง 3. วิกฤตสุขภาพและโรคระบาด ยังคงต้องเฝ้าระวังการระบาดของโรคต่างๆ เช่นไข้หวัดนก โควิด-19 และโรคอุบัติใหม่อื่นๆ โดยเฉพาะในประเทศที่ระบบสาธารณสุขไม่เข้มแข็ง 4. วิกฤตเทคโนโลยี การพัฒนาอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยี โดยเฉพาะปัญญาประดิษฐ์ AI อาจนำมาซึ่งความเสี่ยงด้านจริยธรรม การทดแทนแรงงาน และการใช้เทคโนโลยีในการก่ออาชญากรรม แต่มีโอกาสที่มาพร้อมวิกฤตและใช้เงินลงทุนน้อยที่น่าสนใจ ดังนี้ 1. โอกาสจากวิกฤตสิ่งแวดล้อม ธุรกิจสินค้าทดแทนพลาสติก ธุรกิจเกษตรอินทรีย์และอาหารสุขภาพ ธุรกิจรีไซเคิลและซ่อมแซมของใช้ 2. โอกาสจากวิกฤตเศรษฐกิจ ธุรกิจขายของมือสอง ธุรกิจให้เช่าแทนการซื้อ การสอนทักษะที่ตลาดต้องการ 3. โอกาสจากวิกฤตสุขภาพและโรคระบาด ธุรกิจอาหารเพื่อสุขภาพ ธุรกิจอุปกรณ์เพื่อสุขภาพหรืออุปกรณ์ลดหรือป้องกันมลพิษส่วนบุคคล แพลตฟอร์มออกกำลังกายออนไลน์ 4. โอกาสจากวิกฤตเทคโนโลยี ธุรกิจคอร์สเรียนออนไลน์ รับทำคอนเทนต์และการตลาดออนไลน์ ขายสินค้าดิจิทัล ทั้งหมดนี้สามารถเริ่มต้นได้ด้วยต้นทุนต่ำ และสามารถทำได้จากที่บ้าน แล้วคุณล่ะสนใจธุรกิจแนวไหนมากที่สุด